สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุธครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอนะครับ ปีใหม่ๆนะครับ รถยอดนิยมนะครับ ประหยัดน้ำมัน Eco Car เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับผม คันนี้แบรนด์จากนิสสัน NISSAN MARCH นะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปสุด แอร์ดิจิตอลกุญแจ keyless สองใบนะครับผม สีดำเดิมจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม เราทำการขัดเคลือบสีพร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับผม ยางใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนมาวิ่งไม่ถึง สองพัน กิโลเลยนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลย รถสีสันโดยรวมยังสวยงาม มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าซีเรียสเรื่องสีอยากจะให้กริบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนป้ายแดง ผมแนะนำเคลมประกันชั้นหนึ่ง ยังมีประกันชั้นหนึ่งให้ท่านได้เลือกเคลมอีกนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม นี่นะฮะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันตามสไตล์ตัวท็อป ปุ่ม push start นะครับผม กุญแจแบบ keyless ใส่แค่กระเป๋าไม่ต้องขันนะครับผม สามารถสตาร์ทรถขับไปได้เลย แอร์แบ็กสองใบที่พวงมาลัยและฝั่งคนนั่งข้างนะครับผม นี่นะฮะ รถเดิมๆนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไมล์ให้ดูนะครับผม ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นกุญเป็นแบบ push start นะครับผม นี่นะฮะ เราก็แค่เหยียบเบรกสตาร์ท นี่นะฮะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลเป็นออโต้ด้วยนะครับผม ตามสไตล์ตัวท็อปนะครับผม ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ กุญแจ keyless มีมาให้สองดอกนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ทุกอย่างนะครับผม ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบ หลุมอะไหล่สวยงาม ไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับ เดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สด้วยนะครับ นี่นะฮะ ขนของได้เยอะนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับผม นี่นะครับ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วย ยางดอกยังหนานะครับผม เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่ถึง สองพัน โลดีนะฮะ ภาษีภาษีไม่ขาดนะครับผม เอกสารพร้อมโอน ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดี เพจทุกอย่างอยู่ครบ ยางแนวเดิมนะครับ เบ้าโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบ คานเคินสวยงามนะครับผมนี่นะฮะ ฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับกลิ่นหอมนะครับ นี่นะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ เป็นแบบ push start เครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ผมขับขี่ทางไกลทางใกล้สบายๆนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรต้องมีนะครับ NISSAN MARCH ตัวท็อปสุดเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบไม่มีสั่นเลยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับคันนี้ ใครที่อยากได้นะครับ ราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมได้รถดีๆ ปีใหม่ๆ ไปใช้งานกันนะครับผม เดี๋ยวผมเช็คปีให้ชัวร์อีกทีนะครับ ดูจากเล่มนะฮะว่าเป็นรถปีไหน เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ดจุดสองพันสิบสอง นะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม ใครอยากได้ Eco Car ประหยัดประหยัดนะครับ ซื้อให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับ เอาไปขับขี่ไปเรียนมหาลัยนะครับ ขับขี่ใช้งานนะครับ หรือว่าเป็นคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆ อยากมีรถใช้งานนะครับ ก็NISSAN MARCH ตอบโจทย์ดีนะครับ อึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับ ได้รถปีใหม่ๆ มีประกันชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ เอาไปหัดขับก็ยังโอเคเลยนะครับ รถมีประกันชั้นหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออน หรือส่งเป็นเทเลอร์นะครับผม เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจอง ยกหูได้ยกหูนะครับผม มัดจำเมื่อไหร่ส่งได้เมื่อนั้นนะครับ สามารถส่งได้ภายใน หนึ่ง วันด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้จัดไปได้เลยนะครับผม มีบริการส่งด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อยากได้ตอนไหนเราจัดให้เลยนะครับผม หากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะหารถดีๆมาบริการพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ต่อไปนะครับผม ขับดีจริงๆครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รีบจับรีบจองครับผม ขอบคุณครับ